ครับ สวัสดีครับ Perfect Game นะครับ วันนี้พามาดู PCX นะครับ ก็คือจากที่ ไปออกในส่วนของ เอ ดี วี สามห้าศูนย์ นะครับ ก็ PCX อยู่ข้างๆ ก็สวยดีนะครับ ก็เลยถ่ายติดมาในส่วนของ PCX นะครับ ให้ทุกท่านได้ดูนะครับว่ามันสวยแค่ไหนนะครับ หลายๆสีนะครับ ตั้งแต่สีออกน้ำทะเลนะครับ นะ สีเทานะครับ สีแดงนะครับ ก็เป็นอะไรที่สวยงามนะ ผมว่า สีแดงก็สวยเลยนะ ถ้าเป็นตัวตัวรุ่น PCX ตัวนี้นะฮะ แล้วก็ ในส่วนของสีขาวเช่นเดียวกันนะครับ ผมก็ชอบนะ สีขาวสวยเลย นะครับ แต่มันไม่มีสีดำเนาะให้เห็น นะ ตัวนี้นะครับในส่วนของการดาวนะครับ ดาวเก้าบาทนะครับ ราคาอยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ พรบอีก หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ ประกันรถหายอยู่ที่ สองพันหกร้อย นะครับ ถ้าสองปี สามพันสามร้อย นะครับ ก็ลองไปดูได้นะครับ ทรงเกษตรยนต์นะครับ เผื่อจะสนใจนะครับ ดาวน่าตกใจมาก เก้า บาทเองนะครับ แล้วรถออกมามีแต่สีสวยๆนะครับ แล้วก็เครื่อง หนึ่งพันหกร้อย ด้วยนะครับ ล้อแม็ก นะ สวยจริงๆนะครับ ถ้าไม่มีงบในส่วนของการซื้อ เอ ดี วี นะครับ เอ ดี วี ก็แสนแปดแล้วนะฮะ รุ่นนี้นะครับ แต่รุ่นเล็กก็ประมาณใกล้เคียงกันนะครับแต่ถ้าคนชอบในส่วนของ PCX ตัวใหม่เนี่ย ผมว่าจัดเลยครับ สีสวยนะครับ แล้วก็ เป็นรุ่นนิยมของวัยรุ่นด้วยนะครับ ครับ แล้วในส่วนของอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ก็คือล้อแม็ก เอ บี เอส นะครับ ราคาเพิ่มขึ้นอีกเป็น หนึ่งแสนสี่พัน บาทนะครับ ก็ลองดูนะครับ เผื่อใครจะได้ในส่วนของ เอ บี เอส ตัวนี้นะครับ ก็ลองไปดูได้นะครับ ก็สีให้เลือกมีอยู่สองสีนะครับ อ่า สีเทากับสี แดงนะครับ ก็ลองดูนะครับ เผื่อจะถูกใจนะครับ ครับ คลิปนี้หวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย ลองไปดู ลองไปหา ลองไปขับดูได้นะครับ ครับ คลิปนี้สวัสดีครับ
สำหรับผู้ที่สนใจกาแฟกุหลาบนางฟ้า กาแฟเพื่อสุขภาพนะคะ โดยเราจะแปะลิงก์การสั่งซื้อไว้ให้ข้างล่างค่ะ จากปกติราคา สองร้อยห้าสิบ บาท เราลดให้ทันที ห้าสิบ บาท เหลือกล่องละ สองร้อย บาท ส่งฟรีค่ะ
อยากแต่งต้องได้แต่งนะคะทุกคน บริการเช่าสินสอดพิสูจน์แล้วผู้ใช้บริการมากกว่า สองร้อย ราย รีวิวเพียบเชื่อถือได้ไม่เพงานแน่นอนค่ะ ความลับลูกค้าคือความลับของเราเหมือนกันเนาะ จะเช่าสินสอดเท่าไหร่ว่ามาเลยจ้า